รถนี่สุดยอดเหมือนเจ้าของไปเลยอะถ้าได้อย่างนี้สักคันชีวิตนี้พอแล้วเนี่ยอยากให้ผมเรียนดีไหม เนี่ยขอมอเตอร์ไซค์แบบนี้แค่คันเดียวเลยเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนยันจบปริญญาเอกเลย
ไม่มีทางเธอสองคนน่ะ มากล่อมให้ลูกฉันเสียคนใช่ไหม
เปล่าผมขอเงินสดแม่สัก180,000ได้ไหม
180,000นี่แกพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
รู้ตัวไงถึงพูด ก็มันจำเป็นจริงๆผมถึงขอ
แล้วทำไมถึงเบื่อพ่อแม่ขนาดนั้นน่ะ
แค่เขาไม่ซื้อมอไซค์ให้ถึงก็ต้องเบื่อพ่อแม่ตัวเองเลยเหรอ
อย่ากินครับอย่ากินครับ
อะไรกันอะ
หนูสงสัยว่าในน้ำมันอาจจะมียานอนหลับอยู่อะค่ะ
เฮ้ยหนีเรา
แม่